สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกำลังใจเพียบชาวเน็ตแชร์คลิปเบลล่าร้องเพลงให้เธอได้กับเขาและจงโชคดีชาวเน็ตขุดเจอคลิปเบลล่าราณีนางเอกสาวคนดังซึ่งไปร่วมงานโชว์ตัวในอีเวนต์หนึ่งขึ้นโชว์เสียงร้องเพลงใจนักเลงไม่ไหวถูกจับเชื่อมโยงกับกระแสข่าวของอดีตคนรักอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ท่ามกลางกำลังใจล้นหลามจากคนรักเบลล่าที่ล่าสุดคลิปนี้มีแฟนคลับและประชาชนเข้าไปรับชมแล้วกว่า สามล้านแปดแสน ครั้งพร้อมทั้งเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจดาราสาวจำนวนมากเช่นในชีวิตผู้หญิงน่าจะต้องเคยเจ็บกับเพลงนี้คนละหนึ่งครั้งและหลังจากนั้นก็แข็งแกร่งดุจหินผาสู้ๆคงคุณค่าตัวเองไว้และได้คนใหม่ที่ดีและรวยกว่าเดิมค่ะอีกท่านบอกว่าขนาดร้องเพลงใจนักเลงยังดูเป็นผู้ดีเลยค่ะงามภายนอกงามภายในขอให้เจอคนที่เป็นผู้ดีศีลเสมอกันนะคะอีกท่านบอกว่าเบลล่าเข้มแข็งมากน่ารักมากขอให้เบลล่าเจอคนที่ดีเจอรักแท้อีกท่านบอกว่าเจ็บวันนี้ดีกว่าช้ำในวันหน้าค่ะพี่เบลอีกท่านบอกว่าทำไมเพลงมันเข้าเอ็นดูเบลล่าอีกท่านบอกว่าหลังพายุฟ้าใหม่ย่อมงดงามที่สุดขอให้น้องเจอฟ้าใหม่ที่สดใสและงดงามอย่างที่น้องต้องการรักนะคะเบลเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ